ครับ
นึกว่าเอามาฝากอะไรเนี่ยหุยเขากำลังนิยมกันเลยนี่นะ ผักก่อถามถุงเท่าไหร่เนี่ยถามจริง
100ยังไง
250 กรัม 100 พี่ว่าซื้อผักจริงๆมากินดีกว่ามั้ง
ใช่ใช่ นี่ถูกแล้วนะเพราะว่ามันมีแบบ250 กรัม150เอ้ยไม่ใช่130 บาท
รอ
แต่เขาก็ว่ากินผักสดดีกว่า
นั่นน่ะสิก็กินเอาไว้แค่แบบว่าให้หายอยากใช่ไหม
ใช่
พี่ถ่ายคลิปด้วยได้ไหม
ใช่
ไหนชิมหน่อยสิเขาเห็นเขากำลังยอดฮิตกันเลย
นี่เหมือนแก้วที่เมื่อวานไม่ใช่แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่แก้วใหม่ นี่นะคะเราจะชิมนะคะ ดูก่อนว่ามันตรงเปล่าเพราะว่ามัน ผักอบกรอบ ถ้าเกิดว่ามันแพงกว่าผักจริงแล้วก็จะกินผักจริงทำไมวะ
กูก็ดึงนิดเดียวอะ เอามันก็เป็นกระแสไงคนก็ฮิตอะไรกัน กูว่ามันดึงอย่างนี้ง่ายกว่า
ก็นอนไม่ฉีกตรงนี้มันจะดึงตรงนี้ได้ไง
เออเหรอ
มันก็ต้องฉีกตรงนี้ป่ะ มันถึงจะฉีก
โอ้ย
มีอะไรบ้างเห็นเขาบอกว่ามันจะมีไอเนี่ยเห็นคนเขาบ่นกันว่ามีพุทราเยอะกว่าผัก เดี๋ยวเราลองเอาออกมานะคะ
เอาจานใส่
อ๋อกรอบกรอบหรือแข็งวะ
โอ้ผู้ชายเยอะมาก เนี่ยไอเนี่ยคืออะไรพี่พรเนี่ยเดี๋ยวพอลองอ่านนิดนึงนะ
แตงกวาป่ะ
เออเหรอ
นี่ไงรูปมันบอกเลย แล้วบางทีเห็นคนตามหาด้วยนะ
แต่มันต้องมีเพจที่มันสวยกว่านี้ ที่มันสีม่วง
นี่ไงมีพุทราพุทราเกี่ยวอะไรกับผัก นี่ไงเห็นไหมมีพุทราจริงด้วย พุทรามันเกี่ยวอะไรกับพุทราไม่ใช่ผัก
มีทั้งสีเหลืองนะ
เนี่ยน่าจะแตงกวาอันนี้เดาว่าแตงกวานะคะ
เดาว่ามะเขือยาว เมื่อวาน มันมีกลิ่นไงมันมีกลิ่นบางอย่างอ่ะ
ก็คงจะเป็นเหมือนผงปรุงรส
แต่อันอื่นก็ไม่ได้กินเหมือนกันนะ
นี่เรากินจริงๆนะคะ
พี่ปู ไม่เห็นกระเจี๊ยบเลยอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะเป็นไฟรายเหรอ
มันฝรั่ง พี่ปูต้องกินกระเจี๊ยบ ไม่มีแล้วอ่ะในถุงเนี่ย
นี่ไง ที่เขาบอกว่า ซื้อผักแต่ได้พุทรา
อืม
อันไหนนั่นแครอทสิบ้า
อืมไม่ให้มันมุกมันเหลือง
หืม มันเหลืองเหรอไม่ใช่แครอทเหรอ
ไม่ให้ อย่างที่ปูกินอันนี้กระเจี๊ยบ
นี่ไงที่เรารู้ นี่เราล้างมือแล้วนะคะ
ที่ถูกก็คืออย่างนี้ก็หนึ่ง เรนี่ อันนี้น่าจะ บีทรูท
หืม
ไอ้ต้นแดงๆเนี่ย
ก็น่าจะแค่เป็นมันม่วงเปล่า
มันม่วงเกินนี้
อืม
นี่สิเนี่ย
ก็น่าจะแค่มันม่วงที่หั่นบาง
แล้วมันไม่เหมือนมันคนละม่วงกันเนี่ย
ความจริงจะต้องให้เห็นคนกินด้วยไหมเนี่ย
เห็นไหมก็สวย
ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะเพราะว่า น่าจะเห็นหน้ากล้อง ร้อยถึงแพงอ่ะซื้ออะไรกินกันอ่ะ
แพ็กเกจพรีเมียมนี่คือกรัมละบาทเลยนะ ก็คือ250กรัมก็คือ250 บาท
ซื้อผักจริงและกระสอบ
ซื้อผักจริงแล้วก็ชุบแป้งทอดน่าจะอร่อยกว่า แต่ถ้าคิดว่า
กินให้รู้
กินให้รู้ก็ซื้อเถอะจริงๆ
แต่บางคนบอกว่าชอบนะ ที่จริงวันนี้ถ้าพี่แก้มกับไม่สอนพิเศษเขาจะมาด้วยนะ
วันนี้ว่าอะไรอะ
ไม่ใช่สอนพิเศษ เอาไลน์
ถ้าพูดถึงว่า สำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักเหรอ ก็โอเคค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบกินผักก็ไม่ต้องกิน <laughs> ก็จะประหยัดกว่า
กินพุทรา ถุง
แล้วก็งงมากว่าพุทรามันเกี่ยวอะไรกับผัก อ๋อ มันเป็น fruit vegetable ก็คือผักและผลไม้นะคะ
แล้วมันเป็นผักหรือผลไม้
นั่นน่ะสิ
เมื่อวานไปนั่งกิน คนเดียวครึ่งท่อนถุง
สรุปก็ไม่ได้ช่วยลดความอ้วนด้วยเพราะว่า มันก็ยังมีน้ำตาล
มีความน้ำมันแต่ว่ามันมีน้ำมันเนาะนี่นะ
มันจะมีน้ำมันได้ไงเขาบอกว่าเขาใช้วิธีการอบ เพื่อที่จะเอาดูดน้ำออกไปให้มันกรอบ มันก็น่ามีน้ำมันนะ หรือมันเป็นน้ำมันตามธรรมชาติเหรอ
อืมอืมอืม
พี่ปู่ไม่กินพุทรา
เนาะ เวลามันอยู่ในถุงนี้ที่ชอบกินนะ ถุงเม็ดทานตะวันอะ แต่พอมันอยู่ในนี้ที่ว่ามันไม่ค่อยอร่อยเหมือนเม็ดทานตะวัน เดือนติมันเก็บร้านนะที่บอกว่ามันเหมือนแบบเลิกขาย มันเก็บทุกอย่างเลยไง โต๊ะเก้าอี้แบบ มันเก็บทุกอย่างอะแม้กระทั่งป้ายอะ
พี่ว่ามันควรจะต้องเก็บเพราะว่า ลมมันแรงในช่วงนี้
อืม
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ในการกินผักอบกรอบ ถ้าคิดว่าซื้อมาลองกิน ก็ซื้อแต่ถ้าซื้อมาเพื่อจะกินผักให้ได้ประโยชน์ ไม่ต้องหรอกไปซื้อผักจริงๆแล้วก็ชุบแป้งทอดอร่อยกว่า
แต่ถ้าซื้อมาแต่ถ้ากินฟรีอร่อยกว่า
<laughs>
กินน้ำมั้งชงน้ำไม่กินหน่อย
เอาน้ำอะไรอ่ะ
น้ำอะไรดี เธอโซดาไหม